สกุลเบอร์ 3ครับ หลาน
ในซอยเราต้องเข้า
ค่ะ
ครับในช่วง
เลือกคนนี้ลูกหลานอยากได้คนใหม่พัฒนาเนาะอยากได้คนรุ่นใหม่
วิทยาลัยกรุงเทพ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
33 ปีกับคนรุ่นใหม่หัวใจพัฒนา
เบอร์ 3ค่ะเบอร์ 3
ช่วยสนับสนุน
เบอร์ 3ต้องเอาคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่
เบอร์ 3ปริโชติ จารุรัชกุลหรือแบงค์เบอร์ 3เบอร์ 3เบอร์ 3
นำปัญหาไปสู่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ
อ้าวท่านว่าที่สจมองกล้องหน่อยท่านว่าที่มองกล้องหน่อย
วางไว้เฉยๆวางไว้เฉย
เบอร์ 3สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ
ปริโชติ จารุรัชกุลหรือแบงค์
คุณยายผมขอฝากเบอร์ 3กับคุณยายด้วยนะครับ คุณยายช่วยเลือกด้วยนะครับ คุณยายครับให้การสนับสนุนคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ คุณยายครับ ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณยาย
3 3
คุณลุงกับคุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ
คนรุ่นพี่อ้าย
ต้องเลือกด้วยนะครับคุณลุง นะครับ ช่วยเลือกช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ คุณยาย ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เบอร์ 3เลยป้า
ครับ
มากน้อยเพียงใดครับในการหาเสียงครั้งนี้ครับ
ก็มั่นใจเต็มร้อยนะครับพี่ครับ พี่น้องให้การสนับสนุนดีมากเลยครับผมไปทุกหมู่บ้านก็ออกมาต้อนรับทุกหมู่บ้านเลยนะครับผม ก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวเขต 2 อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับผมช่วยให้การสนับสนุนคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับผมให้ได้มาพัฒนาบ้านเราด้วยนะครับผม ก็อยากจะอาสาดูแลรับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นหูเป็นตาเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องนะครับผม